สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อ ตอนนี้สปูก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องสปูกลับมาแต่ปากสองแล้วกลับมากับน้องชาย กลับมาแต่เมื่อวานนี้เนาะ น้องชายกับพ่อกับแม่เพิ่นก็ไปปลูกมันเนาะทุกคนส่วนสปูก็ได้ เลี้ยงงัวเถิกที่แทงเขาไว้แล้วก็ผูกไว้เนาะบ่ได้ปล่อยไปทางใดดอก อากาศก็ร้อนร้อนนะพี่น้องฝนตกแต่ก็ยังร้อนอยู่เนาะ งัวก็กลับมาแต่โคกเลย มันอยากกินน้ำนะทุกคนเบิ่งเนี่ยค่ะหลั่งไหลมากินน้ำเนาะ ฝนตกน้ำยังบ่ทันค้างเนาะทุกคนยังบ่ทันค้างห้วยค้างห้อง งัวหิวน้ำหิวใน กลับมากินน้ำอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่แหละ แห้งแล้งเนาะ อึดน้ำอึดในพี่น้องเอ้ย สปูก็บ่ได้ไปปลูกมันซอยแม่กับพ่อซ้ำบ่มีคนเบิ่งงัวเนาะทุกคน ว่าสิไปมื้อนี้แม่สปูว่า เบิ่งงัวแม่ งัวก็กินหญ้าบ่อิ่มดอก แห้งแล้งโพดหญ้าก็ตาย แหนมไปทางใดก็เป็นเอิดเติดอยู่ กลับมากินเพื่องนำกัน เห็นแต่กระดูกข้างเห็นแต่ซี่โครงงัวก็ได้ บ่ตุ้ยบ่พี ก็ยังดีเนาะทุกคนที่รอดมาได้เนาะตอนน่ะหากั้นใจ เพราะว่า มีข่าวหลายข่าวเนาะ บ้านใกล้เรือนเคียงแหน่ แบบว่า งัวมันติดเชื้อพยาธิหั้นนะทุกคน แต่ว่างัววิดไปก็ถือว่าโอเคถึงสิบ่ ตุ้ยบ่พีก็ได้เนาะ เกือบทิ่มงัวล้าๆเลยเด้นี่ พากันมาแต่โคกแต่ป่า หิวน้ำหิวในหญ้าก็กินบ่อิ่ม เพื่อนก็เบิดแหละ กินทุกมื้อทุกมื้อเนาะทุกคนเอ้ยหญ้าบ่มีซ้ำไปแถวโคกแถวป่าก็เป็นเออเติดอยู่ซ้ำบ่นำก็ไผไหม้ป่าเนาะหญ้าก็ซ้ำสิได้ปลงเผื่อฝนสิตก เพื่องที่เก็บไว้ในร้านตัวเองค่ะเบิดแล้วทุกคนเลย พากันกินแซ่บแซ่บอยู่บ่กินเพื่องแห้งนี่อึดหิวแท้ๆเด้ตาอีตน อืออืออือหญ้าก็บ่มีน้ำก็อึดจำเป็นต้องมากินในหนองเอาเจาะนี่สภาพอากาศบ้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยร้อนเนาะเพื่องอันนี้พ่อกับแม่ไปหาแก่เอาตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปขอนำเขาทุกคนเอ้ยกว่าสิได้เนาะคันจำเป็นแล้วไปหาแก่เอาอยู่นาเขาเนาะทุกคนเลยไปหาขอเอาเนาะถ้าบ่ไปหาเอาก็งัวก็อึดหิวพี่น้องเอ้ยเพื่องในร้านตัวเองก็เบิดแล้วในห้างนะถ้าบ่มีงัวเทิกสี่ตัวนี่ก็ก็คือสิบ่เบิดเนาะผูกเพิ่นไว้ค่ะบ่ผูกก็ไปลิ้นแส่ลิ้นสาวไปนำผู้สาวแล้วจ้อยงัวก็ได้ แดกแล้ว